คณะเจ้าภาพได้บอกกล่าวไว้ก็จงรับรู้นะครับตอนนี้ ให้ศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ได้ออกรำถวายมือกับท่านแล้วนะครับ สำหรับงานในคืนวันนี้เป็นงานอุปสมบทนะครับพ่อนาคปิยวิทย์ และก็ปิยเวทครับการวิธีนะครับ ก็มีท่านกำนันสุรนาถนางฉรวย การวิธีนะครับปู่ย่าเป็นประธาน ในสุรเทินนะครับนางกัลยา การวิธีบิดามารดาของพ่อนาค และนายสนองนางพิสมัยฉายสิริลุงป้านะครับร้อยตรีนิพนธ์นางฉรวยทับสะอาดลุงป้า ก็จะขอกราบขอบคุณครับที่เกี่ยวกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดงสำหรับในคืนวันนี้ และขอบคุณผู้ประสานงานลุงเถื่อนเกตสัตว์นะครับเนี่ยเป็นผู้ติดต่อกราบขอบคุณนะครับ ติดต่อ เดี๋ยว รำถวายมือจบแล้ว เราก็ จะมีพิธีการออกแขกด้านหน้าเวทีให้กับพี่น้องได้ชมกันนะครับ คืนนี้ก็จะเสนอเรื่องที่ทางคณะเจ้าภาพ ต้องการจะชมนะครับ
เจ้าภาพต้องการจะชม
พนักงานดูไฟนะครับ ส่องลิเกอย่าไปส่องคนดูคนดูอาย พนักงานดูไฟเลยครับนี่ ขอบคุณนะครับนี่ครับ
ไฟลำเอียง เห็นปะแสงไฟลำเอียง ออร่าไม่ออร่าไม่เท่ากันอ่ะ
ไอเอสมันไฟส่องหน้ามันค่ะ
มันเลยดูขาว
มันไม่ขาวมันเบลอร์
เออ เบอร์มันก็เลยวอกเห็นปะล่ะ ปูดูยุงที่หน้าดิมันกัดหน้าป่ะน่ะ ยุงที่หน้าคนเนี่ยหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอืออืออือ อืออือยุงกัดหน้าใช่ไหมเนี่ย เนี่ยที่หน้าเนี่ยที่หน้าดูให้ดีเลยคัน
ฮะ
ยุงกัดที่หน้าป่ะดูให้ดีเลยเนี่ย
ใคร นะ ไม่มี
มันคันน่ะ
ตอนนี้ทางด้านลำถวายมือของเราก็ ลำจบแล้วนะครับจะจุดธูปเชิญเลยครับช่วงนี้ ครับ